คุณเชื่อไหมว่าโลกของเราแทบถูกรีเซ็ตภายในพริบตาเดียว เมื่อ 66 ล้านปีก่อน มีอุกกาบาตขนาดมหึมา เส้นผ่านศูนย์กลาง 10-15 กิโลเมตร พุ่งชนโลกที่คาบสมุทรยูคาตัน ประเทศเม็กซิโก เกิดเป็นหลุมอุกกาบาต Chicxulub ซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตกว่า 75% รวมถึงไดโนเสาร์แทบทุกสายพันธุ์สูญพันธุ์ลองจินตนาการดู พลังงานจากการชนมากกว่านิวเคลียร์หลายพันเท่าทำให้พื้นที่โลกแตกเป็นเสี่ยง ไฟป่าลุกโชน ทะเลสั่นคลอน และฝุ่นมหาศาล โลกเข้าสู่ฤดูหนาวแห่งอุกกาบาต ฝุ่นละอองบังแสงแดดหลายปี ทำให้พืชไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ระบบนิเวศพังเกลื่อน ส่วนหนึ่งของหลุมถูกฝังอยู่ใต้ดิน ชั้นตะกอนหิน แต่โครงสร้างวงแหวนและ peak ring ยังคงถูกศึกษา โครงการเจาะแกนหิน ล่าสุดนำตัวอย่างจาก 670 เมตรใต้พื้นทะเล มาศึกษาโครงสร้างลึก และการเคลื่อนตัวของชั้นหิน หลังการชนจากอุกกาบาต อีกหนึ่งบทวิจัยในปี 2024 พบว่าอุกกาบาตที่ชนอาจเป็น C-type ชนิดที่อุดมเต็มไปด้วยคาร์บอน จึงช่วยอธิบายลายเซ็นของธาตุรูทีเนียม นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบหลุมอุกกาบาตอื่นใกล้เคียง ในมหาสมุทรแอฟริกา ซึ่งอาจชี้ให้เห็นว่ามีการชนหลายจุดในยุคเดียวกัน Chicxulub ไม่ใช่แค่หลุม มันคือจุดเปลี่ยนชีวิตบนโลก หลังจากไดโนเสาร์สูญพันธุ์